จริงๆ ถ้าถามว่า Core Plus คืออะไร ถ้าจะเรียกอีกทีหนึ่งมันจะเรียกว่าแผนเสริมก็ได้นะ
แผน เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจากแผนหลัก
ใช่ มันจะเป็นแผนที่ตั้งแต่ 0% จนถึงมงกุฎทูตได้ผลประโยชน์เหล่านี้โดยที่ไม่ยากนะคะ ซึ่งในรายละเอียดเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มรู้กันอยู่แล้วว่ามี ผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นักธุรกิจที่เข้ามาใหม่สามารถสปอนเซอร์ผู้ใช้สินค้าหรือที่เราเรียกว่าสมาชิกหรือ M นั่นเอง M ก็สามารถซื้อสินค้าในราคาทุนเท่ากันกับนักธุรกิจ เพราะฉะนั้นนักธุรกิจเข้ามาใหม่ก็เหมือนกับว่าไม่ได้อะไร แต่ว่า Core Plus ข้อแรกก็คือการันตีขั้นต่ำ 10% ในกรณีที่ถ้าเขาแนะนำ M ได้แล้วก็ M นั้นซื้อสินค้า แม้ว่านักธุรกิจนั้นจะเป็นแค่ 0% เขาก็ยังจะสามารถมีรายได้จาก Core Plus ข้อแรก ซึ่งมันก็ทำให้ ABO ใหม่หรือนักธุรกิจใหม่เนี่ยมีกำลังใจ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่ามีความรู้สึกประทับใจใน Amway ว่าเขาไม่เสียเปล่าในการแนะนำใครสักคนหนึ่งค่ะ นักธุรกิจระดับ 9% ขึ้นไป ถ้าเขาสามารถที่จะสร้างธุรกิจเบื้องต้นในแนวทางของ
ขยายเครือข่าย
Amway ก็คือขยายเครือข่าย แล้วก็ช่วยให้คนมีผลประโยชน์เกิดขึ้น เช่นเป็น 3% สัก 3 คนเป็นอย่างน้อย Amway จะเพิ่มเติมให้อีก 20% อันนี้ก็คือ Bronze Foundation เราเรียกกันง่ายๆว่าบรอนเล็กส่วนอีกระดับหนึ่งก็คือเป็น
อันนั้นบอร์ดเล็ก บอร์ดเล็ก
Bronze Builder Bronze Builder นี่ก็คือถ้ามีการสปอนเซอร์คนแล้วก็ช่วยให้เขาเป็น 6% 3 สายงาน
สาย
มียอดขายส่วนตัว 1,000 PV ต่อเดือน เขาก็จะสามารถได้ผลประโยชน์เพิ่มอีก
30%
30% พูดง่ายๆ บรอนเล็ก 20% บรอนใหญ่
30%
30% ก็จะเป็นผลประโยชน์ที่ทำเป็นงานเพื่อชีวิตได้ค่ะ
ใช่ ที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากเงินที่เขาจะได้เพิ่มขึ้นเหมือนที่เราแล้วยังได้เข็มบรอนซ์เพิ่มขึ้นอีก1เข็มซึ่งเป็นเข็มใหม่สุดของ Amway เป็นความรู้สึกเป็นศักดิ์ศรีเป็นความภูมิใจของเขาด้วยนะครับอันนี้เป็นก็แรงจูงใจสำหรับคนเริ่มต้นคือชนะครั้งแรกก็ได้รางวัลเล็กๆขึ้นมาอันหนึ่งซึ่งมันก็แน่นอนมันเหมือนกับการให้กำลังใจในการก้าว step ที่ไม่กว้างจนเกินไปนักในความรู้สึกของผมว่าคือเมื่อไม่ก้าวเกินไปนักเขาสามารถก้าวไปถึงแล้วก็ได้รางวัลข้อนั้นเป็นความนอกจากเงินมันอาจจะดูเหมือนเล็กน้อยแต่มันคือความภูมิใจมันคืออะไรหลายอย่างที่เป็น challenge ของเขาที่เขาก้าวเข้ามาในธุรกิจ Amway ครับ must have item เนี่ยนะครับเราชอบมากเหตุผลเพราะว่า องค์กรของเราเองยืนอยู่บนสินค้าพื้นฐานพวกนี้เลยนะครับ สินค้าพวกนี้เนี่ยเมื่อมีการสาธิตมีอะไรเนี่ยความเชื่อมั่นที่มันจะตอกย้ำเข้าไปเรื่อยๆก็จะทำให้มันลามไปถึงความเชื่อของสินค้าตัวอื่นที่เป็นสินค้าที่ราคาสูงขึ้นสินค้าที่มีความซับซ้อนมากขึ้นที่เขาจะเอามาใช้กับร่างกายผิวหน้าของเขาการกินเข้าไปหลายคนคิดถึงสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อมันสามารถสาธิตได้และมีสมบัติครบถ้วนแบบนั้นก็จะให้คุณเนี่ยก้าวเข้ามาทำธุรกิจแอมเวย์แล้วเริ่มต้นธุรกิจแอมเวย์ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับ หลังจากทราบข่าวทุกอย่างแล้วนะครับและได้รายละเอียดแล้วเราก็มาทำพวกกรณีของ Presentation ต่างๆเป็นข้อมูลที่จะถ่ายลงไปสู่องค์กรทั้งหมดให้มันด้วยภาษาที่มันง่ายขึ้นเป็นภาษาในองค์กรของเราและหลังจากนั้นเราก็จัดอบรมเพื่อตอกย้ำของการ สร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจนี้มันต้องมีทุกเดือนต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องที่จูงใจซึ่งในแนวที่เราบอกว่าก็คือสร้างความรักในสินค้าของธุรกิจ Amway จากกระบวนการตรงนี้นี่เอง